คันไหนนุ๊กฮะ คันไหน คันไหนคันไหนคันไหน เนี่ย ขาวแดง
นี่ก็เด็กขี้โม้ครับ วันนี้ทำไมใส่เสื้อคล้ายๆกันเลยเนี่ย ฮะ
ไม่รู้ครับ
นี่ครับคอมราคา 30,000 เท่าไหร่นะ
30,000 กว่า 31,000หรือเปล่า
35,000 ก็ เพิ่งไปเอามาครับไปเอามาจากสุรินทร์ มาจากบ้าน
ลื่นมากเลย
ป้ายุ้ยเหรอใช่ไหม
น่ายุย
น้าเหรอ เรียกน้าเหรอ
ครับ
น้องสาวแม่เรียกน้าใช่ไหม
พาไปรอ
เอามาโชว์เด็กขี้โม้ครับนี่
<laughs>
มาถึงก็จัด เกมให้ดูเลย GTA ครับ เด็กขี้โม้เล่นเป็นไหม ฮะ
ไม่เลอะ
เล่นเป็นไหม
ไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่นเลย
ครับ
ลองหน่อยไหม
เขารถพัง
ซื้อได้ถึงปียังไงคอมตัวนี้
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วเหรอ ดูครับ
ไม่ค่อยได้เล่นเลย
ซื้อมาก็ไม่ค่อยได้เล่นดูครับ ตัวนี้นี่ stream เกมได้สบายๆครับ สเปคสูง
ถ้ามีเน็ตแรงนะ ถ้าเน็ตโทรศัพท์อะจริงไม่ได้หรอก
หรือมันต้องเน็ตแรงอยู่แล้วแหละ ตอนนั้นที่ซื้อก็ให้ stream เกมหรือว่าเอามาตัดต่อคลิปลงช่องครับ แต่ก็ ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะ เสียดาย เงิน 30,000 จังเลย แมวแมวแมว เสร็จเด็กขี้โมครับคอมตัวนี้ เด็กขี้โมนี่เสร็จกูแน่
แล้วจะติดเน็ตครับแล้วจะติดเน็ต
ใช่ไหม
ติดเน็ตเล่นได้ทุกเกม
ใช่ไหมเด็กขี้โม งานนี้เสร็จผมแน่ นี่จริงๆมันต่อเข้าจอใหญ่ได้เลยนะเนี่ย อันนี้กี่นิ้วเด็กขี้โม
เยอะ
40ไหม
50
50 นิ้ว ใครซื้อ
ตู้ชิมมี่
ฮะ
อาเตย
อาเต้ยเหรอ
ค่ะ
ท่านชายวิ่งถึงเท่าไหร่นก
200อ่ะ
เฮ้ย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 
มันไม่มีแรง
อันนี้ซุปเปอร์คาร์ใช่ไหม
มีแค่เจ็ดด้วย
อู้เกมตัวนี้นี่แต่ก่อนนี่ ผมชอบเล่นเหมือนกันนะ จริงๆผมนี่ขาเกมเหมือนกัน โอ้โห เต็มเต็ม อันนี้อะไร
ฮะ
เฟอร์รี่เหรอ
เป็นโบครับ
แลมโบกินี่ แต่ก่อนผมขาเกมเหมือนกันนะ แต่ส่วนใหญ่จะเล่นเกม Ragnarok
เครื่องเก็บตังค์ได้นะวะ
ใช่ ที่มันเก็บเลเวลไปถึง
ปั๊มก่อนครับ
99 ถ้าเลเวลครบ 99 จะมีแสง ทุกวันนี้ก็ยังมีนะ Ragnarok ก็กำลัง
จับไดโนเสาร์
กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งนะ
ในโทรศัพท์ก็มี
เล่นในโทรศัพท์ก็ได้ แต่ว่าน่าจะเป็นเถื่อน เซฟเถื่อน เซเวอร์เถื่อน CPU ก็จะมีเนี่ยนะ ไฟ หลายสีกี่สีเนี่ย
มีทุกสีครับ
ฮะ
ทุกสีเจ็ดสี
กี่เจ็ดสีเลย นี่ครับ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อย เปลี่ยนสีไปเรื่อย
ว้า
เจ้าม้าขาวก็ช่วงนี้ก็จอดนะครับ ยังไม่มีงานเข้านะครับ จอดอยู่บ้านกรวด เด็กขี้โม้ได้แต่นั่งมองครับ เล่นไม่เป็น ไหนให้เด็กขี้โม้ลองดูสิ เร็ว
เดี๋ยวให้เด็กขี้โมขับรถนี้
ไม่ ไฟมันไหม้แล้ว
มามันขับได้ นะ
ไปลองเล่น
ลองดูสิ วันนี้ใส่เสื้อแฝด
จำก่อน
อันนี้ขึ้นรถบรรทุกแล้ว
ตัวบรรทุก รถพ่วงหัวลากครับ
รถพ่วงเหรอ พี่กับน้อง
ไม่เอาเปลี่ยนให้หน่อย
ดูภายในวะ <laughs> หันเมาส์ดูอ่ะ
แต่ก่อนผมก็เคยเปิดร้านเกมนะ อยู่หน้าบ้าน เจ๊งครับ
ปิดเพลงยังไง
ไม่มีใครดูแลเจ๊ง
เลื่อนเมาส์มาตัวนี้
เปิดกี่เครื่องนะ ตอนนั้น
10 วะ
10 กว่าเครื่องครับ
เลื่อนให้ดูหน่อย
12 เครื่อง ใหม่ๆก็ดีอ่ะ หลังๆก็แบบ เครื่องเสียอะไรมั่ง เน็ตไม่ดีมั่งครับ ก็เจ๊งไปแล้วครับ ลงทุนประมาณ 200,000 เจ๊งเลย ขายทิ้งแล้ว คอมเก่าๆก็พังมั่ง ขายมั่ง ขายถูกๆ เล่นเป็นไหม
ต้องมีเน็ต ถ้ามีเน็ตมันจะเล่นเกมอื่นได้ แต่มันไม่มีตัวรับสัญญาณ
จริงๆมันต่อ Wi-Fi ได้ใช่ไหมเป็นบลูทูธ
มันต้องซื้อตัวรับสัญญาณมา
ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi แต่ว่าที่บ้านตอนนี้ก็ไม่มีเน็ตครับ ที่ไอ เรียกอะไร
Wi-Fi
ยกเลิกการใช้งานไปแล้ว ตอนนี้ก็กำลัง ติดต่อไปยัง 3BB
TOT
TOT เหรอ
จ้ะ
รถอื่นจอดปนเลย
ฮะ
เอาสไนยิงไป
ไหนกดตรงไหน
ลงจากรถกดตัว F
ลงจากรถกดตัวเอง
โอ้โห
กด
อยากได้
ลง
ตรงไหน
รถอะไรล่ะเดี๋ยวเสกให้
มาแบบ ระวัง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  นี่พี่กำลังสอนน้อง
เอาบิ๊กฟุต
มอไซค์ไหม
เอามา
มอไซค์ขับมันนะ
คอมสเปคสูงนี่จะเล่นเกมสนุกครับ มันไม่กระตุก มันลื่นครับ
อันนี้แหละ
ไม่เอา
เอาจักรยานเอานี่แหละ ขึ้นรถยังไง
ยิ่งจอใหญ่นี่สนุกเลยครับ
เอาเลยเจอได้ไง สับด้วยสับสับอะไรครับสับอะไร
สมัยแต่ก่อนนี่ คอมพิวเตอร์ตูดจะยาวๆ เหมือนทีวีอ่ะ เห็นไหม สมัยทุกวันนี้จอแบนหมดแล้วครับ เป็นจอ LED
โลไม่ได้เข้าโล
นี่อย่างทีวีครับนี่
อ้าวเข้าไปแล้ว
จอแบนหมดแล้ว
ไปมา
ไหนมันต่อ
ไปขโมยรถคนอื่นเขา
นี่ครับ
เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ก่อน
แรงสุดแล้ววะ
เอาไว้คลายเครียดนะครับ
นี่หมอนี่
เล่นเกมคลายเครียดได้
เดี๋ยวก่อน ยังไม่มี
โอ้มีเบิ้ลตัดด้วยเหรอ
เว้นตัด ฮะไม่ไง
หาดูว่ามีที่เสียบเข้าจอใหญ่ดิพี่นนท์ เห็นไหม อยู่ข้างล่าง
นี่แต่ว่ามันไม่มีสายรองรับ
มันต้องใช้สายยาว
มันต้องใช้สายเหมือนที่เสียบเข้าจอคอมนี่แหละแต่ว่ามันมีตอนนี้มีแค่สายเดียว มันใช้ไม่ได้ มีแค่สายเดียว
เอ๊ะ หูฟังนี่ซื้อไปตอนนั้นใช่ไหมหรือว่าซื้อเพิ่ม
มันซื้อแยก
ฮะ ซื้อแยกมาเหรอ
ครับ
เท่าไหร่เนี่ย
1,900ครับ
อู้ หูฟัง1,900เลยนะ
ครับ
อู้ยี่ห้ออะไรเสียงดีไหม
ดีถ้าเปิด
มิกเพลงได้ไหมเนี่ย โอ้มีไมค์ด้วย
โอ้ แบบได้ยินรอบทุกทิศทางแบบเล่นเกมสบาย ดังมาก
นี่ ถ้าจะเอาไปในด้านที่ว่าทำเพลงเนี่ยแจ๋วเลย mix เพลงอ่ะ
ลำบาก จะหาลงโปรแกรมแต่ว่าหามันหาไม่ได้
โปรแกรม FL ไง
นั่นแหละ
FL Studio
ลงแล้วลงไม่ได้ มันติดไวรัสอะไรสักอย่าง
มันต้องหาของแท้มา
คนมันต้อง
mix เพลงลง YouTube นี่
กระโดดตรงไหน
แต่ต้อง mix เก่งนะคนถึงจะฟัง
กระโดดตรงนี้ spacebar
หาไม่เห็นกระโดดได้เลย
กดตัวนี้กดตัวนี้ไปด้วยจะวิ่ง กดตัวนี้ก็วิ่ง เฮ้ยสับเลยเดี๋ยวเอารถให้สักคันหนึ่ง
ไม่มีรถเลยอ่ะ
โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะครับเดี๋ยวไปหากับข้าวก่อน
อยากได้รถ
สวัสดีครับ
พี่ฟูดมีไหม